สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มาดูมุมมองทองคำตามแบบฉบับของสี่สหายเทรดเดอร์กันค่ะ เริ่มต้นที่ Time Frame Week นะคะ ใน Time Frame Week ยังคงมีทิศทางขาขึ้น ราคากราฟกับ อี เอ็ม เอ เนี่ยยังคงมีระยะห่างระหว่างกันอยู่นะคะ สัญญาณ Divergence ใน Time Frame นี้ก็จะมีเป็น Bull Hit บริเวณนี้ ส่วน Classic Di เนี่ยยังไม่เกิดขึ้นนะคะ ส่วนชุดการพักตัวของเขาก็มองว่ามีการพักตัวชุดใหญ่แล้วก็ใหญ่เล็กลงมานิดนึงแล้วก็เล็กนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังพักตัวเล็กอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะยังเป็นการพักตัวเล็กกับเล็กเจอกัน มีโอกาสส่งผลให้ราคากราฟเนี่ยไปต่อได้ตามทิศทางเดิมนะคะ พอ drop ลงมาที่ Time Frame Day นะคะ ใน Time Frame Day สิ่งที่เห็นก็คือราคายังคงมีทิศทางขาขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ สัญญาณ อี เอ็ม เอ ตอนนี้เริ่มที่จะพาดผ่านกลางแล้ว แต่ว่าเป็นผ่านกลางที่ยังคงช้อนอยู่ด้านล่างนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังค่อนข้างที่จะมีระยะห่างอยู่เล็กน้อยเนอะ ส่วนสัญญาณ Divergence นะคะ ใน Time Frame นี้ก็เจอเป็นสัญญาณ Hidden เช่นเดียวกันค่ะ Hidden แต่ยังไม่เกิด Classic Di อะไร แปลว่ามีโอกาสที่จะส่งผลให้ราคาไปต่อได้ตามทิศทางเดิมนะคะ ส่วนใน Time Frame นี้การพักตัวของเขานะคะ เดิมทีเนี่ยเขามีการพักตัวย่อยบริเวณนี้ แล้วตอนนี้ค่ะก็เริ่มที่จะมีการพักตัวที่มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าก่อนหน้าตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นนะคะมองว่าเป็นราคาการพักตัวย่อยกับการพักตัวที่ใหญ่ขึ้นนะคะ แต่พอเหลือบลงมามองข้างล่างนะคะ จะเห็นว่าการพักตัวของเขาเนี่ยมียังคงมีขนาดพอๆกันกับด้านล่างบริเวณแถวๆนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะมองว่ามีโอกาสที่ราคาจะสามารถขึ้นไปต่อได้ตามทิศทางเดิมได้อีกหนึ่งครั้ง อันนี้เป็นมุมมองแรกนะคะใน Time Frame นี้ กับอีกมุมมองหนึ่งนะคะ ด้วยความที่ อี เอ็ม เอ เขามาตัดด้านล่างตรงนี้แล้วนะคะ มีโอกาสเหมือนกันที่เขาจะลงมาเกิดสัญญาณ Hidden กับตรงนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่สามารถทำ New High ได้ แล้วราคาก็เริ่มที่จะมีการพักตัวออกด้านข้าง ขนาดใหญ่กว่าก่อนหน้าบริเวณนี้เนาะ เพื่อรอให้เอ่อ อี เอ็ม เอ ใน Time Frame Week เนี่ยมาช้อน หรือว่ามาตัดแล้วก็กดอีกทีหนึ่ง อันนี้ยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะคะ กับอีกมุมมองหนึ่งก็คือราคาลงมาฮิตแล้วไม่ทำ New High ใช่ไหมคะ หรือว่าทำ New High แต่ว่าเกิดสัญญาณ Classic Di แล้วก็ปรับตัวลงมาด้วยความแบบเร็วแรงชันอะไรแบบนี้เนาะ เราก็จะรอดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะคะ แต่สำหรับใน time frame นี้เนี่ยเกิดได้ สาม กรณีเลย พอ drop ลงมาใน time frame สี่ ชั่วโมงนะคะ จะเห็นได้เลยว่าราคานะคะ เริ่มที่จะมีความออกข้างเลย เพราะฉะนั้นนะคะใน time frame นี้ก็จะเป็นกราฟ sideway แน่นอน อี เอ็ม เอ เนี่ยพาดผ่านกลางนะคะ ส่วนสัญญาณ Divergence ในกราฟ sideway เนี่ยเราจะไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่นะคะ เพราะถึงแม้ว่าเขาจะเกิดสัญญาณ Hidden แต่ว่า อี เอ็ม เอ ไม่ได้ support ให้ buy เลย แปลว่าการดูสัญญาณ Divergence เนี่ยไม่ค่อยสอดคล้องกับทิศทางนะคะ เดี๋ยวเราขอตีเส้นแนวรับแนวต้านเอาไว้ก่อน อันนี้เป็นแนวต้านนะคะ อันนี้เป็นแนวรับใน time frame นี้เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ราคาขึ้นมาถึง supply zone แถวๆนี้นะ แล้วเกิดสัญญาณ hidden divergence อี เอ็ม เอ ยังคงอยู่ด้านล่างอย่างนี้นะคะ บ่งบอกได้เลยว่าเป็นคนละชุดการเคลื่อนที่กัน ตอนแรกนะคะ ราคาขึ้นมาด้วยความค่อนข้างที่จะเร็วแรงชัน พักตัวเล็กๆอย่างนี้ แล้วพอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย เขาเกิดสัญญาณ Classic Divergence แล้วทำให้ราคาเนี่ย เริ่มที่จะเกิดการเสียเทรนแล้วมีการออกข้าง เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะ drop ลงไปดูใน time frame หนึ่งชั่วโมง พอ drop ลงมาใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็จะเห็นว่าจากเดิมที่ราคาเขาขึ้นมาด้วยความเป็นเทรนเนาะ พักตัวพอๆกันวิ่งอยู่ในลู่วิ่ง อี เอ็ม เอ เนี่ย support ตลอดทางเลย อยู่ดีๆเขาก็เกิดการทำลาย demand zone แถวๆนี้ลงมาได้นะคะ แล้วก็พักตัวออกข้างอย่างนี้เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะใน time frame เอช สี่ อย่างที่เราบอกว่าเป็นกราฟ sideway พอ drop ลงมาใน time frame เอช หนึ่ง แล้วก็โฟกัสอยู่บริเวณแถวๆนี้เนาะ ก็กราฟเป็น sideway เช่นเดียวกันนะคะ แต่ทีนี้ราคาเขาสามารถชนะบริเวณแนวต้านบริเวณนี้ขึ้นไปได้แหละ แล้วเริ่มที่จะมีการพักตัวออกข้างอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ ราคาปรับตัวขึ้นมาเกิดการพักตัวนะคะ ปรับตัวขึ้นมาแล้วก็กำลังพักตัวพอๆกันกับด้านล่างบริเวณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสเหมือนกันที่ราคาเขาจะขึ้นไปหาแนวต้านบริเวณด้านบนอีกรอบหนึ่ง หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือราคาปรับตัวขึ้นมาใช่ไหมคะ แล้วลงมาเกิดสัญญาณฮิตใน time frame ย่อย แต่ว่าไม่สามารถทำ new high ได้ แล้วราคาเริ่มที่จะออกข้างกว้างกว่าก่อนหน้าตรงนี้ มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวลงมาหาแนว เอ่อ demand zone หรือว่าแนวรับแถวๆนี้นะคะ แล้วเราจะรอดูหน้างานอีกทีหนึ่ง หากว่าราคานะคะ ปรับตัวจากเดิมที่ อี เอ็ม เอ อย่างนี้ใช่ไหมคะ หากราคาพักตัวเป็นแบบเล็กๆ แล้ว อี เอ็ม เอ ใน Time Frame ย่อยๆเนี่ยตามไม่ทัน เราก็ยังจะถือหน้า sell ต่อลงมาหาแนวรับด้านล่าง แต่ถ้าหากราคาปรับตัวลงมาแบบนี้ แล้วเริ่มที่จะมีการออกข้าง อี เอ็ม เอ เนี่ยจากเดิมที่กดเปลี่ยนเป็นช้อนแบบนี้นะคะ เราก็จะหาจังหวะ buy ขึ้นไปแทน วันนี้มีทั้ง สาม มุมมองเลยนะคะ ก็คือตอนนี้เนี่ยหน้า buy ก็ยังค่อนข้างได้เปรียบถึงแม้ว่าจะอยู่ในกรอบ sideway ใน Time Frame เอช หนึ่ง เอช สี่ นะคะ เพราะว่าตอนนี้ราคาสามารถชนะแนวต้านของ เอช หนึ่ง ขึ้นไปได้และ ราคาลงมาปรับตัวลงมาเนี่ยก็ใน Time Frame ย่อยก็น่าจะมีสัญญาณ Hidden Divergence นะคะ แล้วก็ตอนนี้ในทุกๆ Time Frame ก็น่าจะยังคง support หน้า buy อยู่ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะไปถึงแนวต้านด้านบน แล้วก็ดูอาการเขาอีกทีหนึ่งนะคะว่าเป็นยังไง หาก อี เอ็ม เอ ยัง support อยู่ก็มองว่าราคามีโอกาสที่จะไป New High ได้เหมือนกันตามที่เราวิเคราะห์มาใน Time Frame Day เนาะว่าเขามีโอกาสที่ราคาจะไปได้ New High ได้อีกหนึ่งชุด กับสองนะคะ ราคาขึ้นมาหาแนวต้านบริเวณนี้ แล้วราคาเริ่มที่จะมีการออกข้างไซส์ใหญ่กว่าก่อนหน้าบริเวณนี้นะคะ แล้ว อี เอ็ม เอ เนี่ยจากเดิมที่ช้อนอยู่ด้านล่างเริ่มที่จะตัดแล้วก็กดลงนะคะ มีโอกาสที่เขาจะปรับตัวลงมาหาแนวรับด้านล่าง สองแนวรับนี้ แล้วดูอาการเขาอีกทีหนึ่ง หากการเป็นการลงมาด้วยความเร็วแรงชัน พักตัวเล็กๆ แล้วก็ยังจะถือหน้า sell ลงมาหาแนวรับด้านล่างหรือ demand zone ด้านล่างบริเวณแถวๆนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เล่น action จากแนวรับแนวต้านเอา กับสามนะคะ ราคาลงมาหาแนวรับบริเวณนี้แล้วเริ่มที่จะป้านออกข้าง ไม่ได้ลงมาด้วยความเร็วแรงชัน อี เอ็ม เอ จากเดิมที่กดอยู่เริ่มที่จะเปลี่ยนกลับมาช้อน แล้วก็จะหา buy ขึ้นไปแทนเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ รอในจุดที่เรา confirm แล้วเท่านั้นนะคะ หากเพื่อนๆพี่ๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ยังไงนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ